ฮัลโหล ที่ติดกล้องหน้ารถมาอีกแล้วจ้า ของถูกนะจ๊ะ อันนี้ของถูกครึ่งร้อยครึ่งร้อยก็ประมาณ50กว่าบาท ส่งอีกนิดหน่อย ไม่ถึงร้อยแล้วกัน ทำไมถึงต้องซื้อใหม่ เพราะว่าการใช้งานครั้งที่แล้วที่เคยทำวิดีโอ ข้างบนจะมีแค่ขาเดียว อันนี้มีข้างบนสองขาทำให้แกนของกระจกหน้ารถพี่เอกอะจะไม่ทำให้ตอนที่ติด3ขานะ เดี๋ยวอันเก่าวิดีโออะจะเห็นว่าไม่ค่อย center เท่าไหร่ แต่ใช้งานได้เหมือนกัน มาดูกันก่อนนะ เป็นอย่างไร เดี๋ยวก็ประกอบให้ดู ของเขาก็มาแบบดีมากเลยนะ นี่ เราก็เอา อันนี้ประกอบ เขาจะมีมาให้เลย ประกอบตรงนี้ แล้วก็หมุน นี่เป็นน็อตนะจ๊ะ หมุนลงไป ทำมาดีมากนะ ขนาดของถูกนะ หมุนเข้าไปนะจ๊ะ หมุนพอแน่นเสร็จปุ๊บ แล้วเราก็มาประกอบอันนี้ เอาขาใส่ลงไป ก็มีเกลียวหมุนเหมือนกัน เอาไว้ใช้งาน โหดีอะสมมติเราจะได้องศาใช่ไหม เราก็หมุนเอา ส่วนใหญ่เป็นแนวตั้ง แนวตั้งแล้วก็หมุน โอ้ยโอ้ยสมมติหมุนให้เข้าเกลียวก่อนแล้วกัน จริงๆอะไปปรับได้อีกทีตอนใช้งานนะ ตรงเนี้ย เพราะว่าเวลาเราปรับในรถอะเราก็ต้องปรับให้ใช้งานอีกทีหนึ่งว่าจะขยับหรือไม่ขยับ ทำให้ดีๆพอแน่นแล้วก็ขยับยากแล้ว แต่ถ้าจะให้มันขยับได้ก็หมุนคลายออกไปหน่อยนึง ก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้ แล้วก็ด้านหลังเขาจะมีขานะเว้ย ด้านหลังเขาจะมีขา เอาไว้หนีบ เดี๋ยวเราจะไปลองหนีบกัน เดี๋ยวเราไปติดตั้งในรถ ของเก่าที่เคยทำวิดีโอ เอาออกก่อน เดี๋ยวจะติดของใหม่ที่ให้ดู เนี่ยของเก่ามันจะเป็น3ขา แต่ก็ไม่ได้แพงหรอก แล้วของใหม่เป็น4ขา คือแกนตรงกลางอะทำให้เราติดตั้งแล้วไม่เป็นอะไรมากนี่ พอบีบข้างหลังนะ ข้างหลังจะมีที่บีบ แล้วก็บีบ เฮ้ย work อะ work จริงๆด้วย เฮ้ย ถูกและดีอะเฉยเลยอะ ถูกและดีเฉยเลย อันนี้เลื่อนได้ด้วย ข้างหลังเนี่ยที่เราดูจากตอนประกอบ เราหมุนขยับได้ ขยับให้ได้ตำแหน่งแล้วก็ล็อกปุ๊บ อันนี้ที่บอกเนี่ยหมุนได้เหมือนกันข้างหลังเนี่ย ได้ตำแหน่งปุ๊บ แต่ว่าหันมาหาทางคนขับหน่อยหนึ่ง เนี่ยหมุนอ่ะหมุนก่อนก็ได้ ปกติเราจะใช้แนวตั้ง แล้วก็นำล็อกปุ๊บอันนี้เราสไลด์ได้ด้วยเห็นเฮ้ย work กว่าขาสองขาเดี๋ยวพิกต้าจะซื้อมาอีก โอเคทุกคนเรียบร้อย ใครสนใจพิกต้าซื้อที่ Lazada ไม่ถึงร้อยอ่ะ